ก็เต็มไปด้วยความอาลัยของคนแน่นโรงเรียน ร่วมกันส่งวิญญาณในครั้งสุดท้าย โดยเฉพาะครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะก็กอดรูปแล้วก็สิ่งของเป็นลมทั้งยืน ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก นี่ฮะเป็นบรรยากาศพิธีพระราชทานเพลิงศพที่โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานีครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะผู้ปกครองแล้วก็ญาติ ต่างกอดรูปของผู้เสียชีวิตไว้แน่น บางคนร้องไห้เป็นลมล้มพับ เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาดูแลนะฮะ ก็เป็นภาพที่ผู้ร่วมงานนั้นเห็นแล้วต่างก็หดหู่ใจจนหลายคนนั้นกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหว ก็ร้องไห้ออกมาด้วยความโศกเศร้าตามๆกัน เจ้าหน้าที่ช่วยกันเคลื่อนร่างผู้เสียชีวิตที่บรรจุอยู่ในโลงขึ้นบนราชรถ ตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวออกจากอาคารอเนกประสงค์ ไปยังลานประกอบพิธีฌาปนกิจนะฮะ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยมีฝนตกลงมาอย่างหนัก เสมือนฟ้าร่วมร้องไห้แสดงความอาลัยแด่ผู้วายชน โอหนักจริงๆ แต่ทันทีที่ขบวนราชรถเคลื่อนมาถึงลานประกอบพิธีฌาปนกิจเนี่ยฝนก็หยุดตกนะฮะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ประจำราชรถเคลื่อนร่างผู้เสียชีวิตที่บรรจุอยู่ในโลง ชุดแรกทั้งหมด 7 รายเข้าสู่เตาเผา ในส่วนนี้อนุญาตให้มีแค่เฉพาะญาติคนสนิทของผู้เสียชีวิตเท่านั้น ที่สามารถเข้าไปยังบริเวณด้านหน้าเตาเผาได้นะฮะ ก่อนที่จะจุดเพลิงพระราชทานเพื่อฌาปนกิจตามศาสนา โดยพิธีเคลื่อนร่างผู้เสียชีวิตจากอาคารอเนกประสงค์ไปยังลานประกอบพิธีฌาปนกิจนั้นจะแบ่งเป็น 4 ชุด ชุดแรกและชุดที่ 2 เป็นร่างนักเรียน 7 ราย ชุดที่ 3 นักเรียน 6 ราย แล้วก็ชุดสุดท้ายจะเป็นคุณครู 3 รายนะฮะ คาดว่าจะใช้เวลาฌาปนกิจชุดละประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที พิธีแล้วเสร็จในประมาณ 2 ทุ่มของคืนนี้ หากเสร็จสิ้นพิธีก็จะมีการเก็บอัฐิเพื่อนำไปประกอบพิธีสวดบังสุกุลแด่ผู้วายชนที่ล่วงลับไปให้สู่ภพภูมิที่ดีตามความเชื่อทางศาสนา แล้วหลังจากนั้นจะมอบอัฐิให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต หนึ่งในชาวบ้านที่ร่วมพิธีเนี่ยบอกว่าส่วนตัวไม่รู้จักกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ แต่ตั้งใจไปร่วมงานเพราะว่าอยากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสียทุกคน เนื่องจากส่วนตัวก็มีหลานวัยใกล้เคียงกัน แล้วก็เพิ่งเดินทางไปทัศนศึกษากับบริษัทรถบัสที่เกิดเหตุด้วยทำให้รู้สึกสะเทือนใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เขียนตัวหนังสือว่าไว้อะไรกับผู้สูญเสียชีวิต น้ำตามาใหญ่เลยก็เสียใจด้วยเพราะว่าเราก็มีลูกหลาน จ้ะแล้วโอ้โหมาแล้วก็น้ำตาไหลทุกทีเลยดูตั้งแต่วันแรกที่เห็นในโทรศัพท์เลยนะ
สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพในกรณีพิเศษนี้มีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในการเชิญดอกไม้จันทร์พระราชทานและเพลิงพระราชทาน มีผู้เข้าร่วมแสดงความอาลัยกว่า 50,000 คน โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชาดาไทยเศรษฐ์ สส.อุทัยธานีก็เดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะคะ รวมถึงนายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรีก็มาร่วมงาน มีการมอบเงินส่วนตัวเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ 10,000 บาท โดยเดินมอบให้ด้วยมือของตัวเอง แล้วก็เป็นตัวแทนมอบทุนสงเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บครอบครัวละ 10,000 บาท และมอบให้โรงเรียน 36,000 บาทค่ะ
ค่ะขณะที่นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่าการช่วยเหลือไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะคะเพราะการเยียวยาจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องทำต่อเนื่องและพูดคุยกันไปอีกหลายเดือนซึ่งก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมไปพูดคุยดูแลรวมถึงให้เงินสงเคราะห์และเงินฉุกเฉินกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ
ค่ะ